ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงว่าการเป็นทายาทนะครับนั้นเริ่มตั้งแต่เมื่อใดนะครับ ซึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 1604 นะครับผมบัญญัติไว้นะครับ บุคคลธรรมดาจะเป็นทายาทได้ต่อเมื่อมีสภาพบุคคล หรือสามารถมีสิทธิได้ตามมาตรา 15 แห่งประมวลกฎหมายนี้ในเวลาที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตาย ซึ่งตามที่บัญญัติไว้นะครับก็หมายถึงว่าทายาทนั้นก็เริ่มตั้งแต่ที่เรามีสภาพบุคคลก็คือเราเกิดนะครับแล้วก็อยู่รอดเป็นทารกตามมาตรา 15 นะครับ และวรรค2นะครับเพื่อประโยชน์แห่งมาตรานี้ให้ถือว่าเด็กที่เกิดมาอยู่รอดภายใน310 วันนับแต่วันที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายนั้น เป็นทารกในครรภ์มารดาอยู่ในเวลาที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตาย ซึ่งนอกจากบุตรที่เกิดมาแล้วอยู่รอดแล้วนะครับ กฎหมายนะครับยังให้สิทธิ์ถึง บุตรที่อยู่ในครรภ์มารดานะครับแต่ต้องอยู่ภายใน310 วันนะครับนับแต่เจ้ามรดกถึงแก่ความตาย จำนวน310 วันเนี่ยก็เป็นการ หลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับทางการแพทย์ว่า เป็นบุตรของเจ้ามรดกหรือบุตรผู้ตายนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อสันนิษฐานของกฎหมายนะครับ ถ้าทายาทนะครับเห็นว่าไม่ใช่บุตรของเจ้ามรดกนะครับก็สามารถนำพยานหลักฐานมาหักล้างข้อสันนิษฐานนี้ได้นะครับผม ตามมาตรา 15 นะครับสภาพบุคคลเริ่มเมื่อคลอดแล้วอยู่รอดเป็นทารกและสิ้นสุดลงเมื่อตายวรรค2นะครับทารกในครรภ์มารดาก็สามารถมีสิทธิต่างๆได้หากว่าภายหลังคลอดแล้วอยู่รอดเป็นทารก ก็คือว่าสภาพบุคคลเริ่มตั้งแต่เกิดนะครับและสิ้นสุดลงเมื่อตายแล้วก็ให้สิทธิเด็กในครรภ์มารดาด้วยนะครับที่จะมีสิทธิต่างๆได้ ครับอันนี้ก็คือเป็น บท ของกฎหมายนะครับว่าทายาทเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่โดยสรุปนะครับก็คือถ้าการเป็นทายาทก็เริ่มตั้งแต่เกิดนะครับและสิ้นสุดลงเมื่อตายนะครับแล้วก็ให้สิทธิเด็กในครรภ์มารดาที่อยู่รอดภายใน310วันนะครับนับแต่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายและคลอดมานะครับผม ครับสำหรับที่กล่าวมานะครับก็พูดถึงเรื่องการเป็นทายาทของ บุคคลนะครับว่าเป็นทายาทตั้งแต่เมื่อใดนะครับผม ถ้าคลิปนี้นะครับเพื่อนๆท่านใดชอบนะครับก็ฝากกด ติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าๆก็จะนำกฎหมายเกี่ยวกับครอบครัวมรดกหรือกฎหมายที่ควรรู้นะครับสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอสวัสดีครับลากันไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ